มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งค่ะ ซึ่งถูกพูดถึงกันมากๆนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ นั่นก็คือ The Invisible Leader ผู้นำล่องหนค่ะ เล่มนี้นะคะ คุณเคนนครินทร์ค่ะ เขียนขึ้นจากการได้พูดคุยกับบรรดาผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จและก็มีศักยภาพนะคะ แล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสังเคราะห์ออกมาเป็นข้อคิดต่างๆ ที่จะช่วยให้ผู้อยากนำหรือผู้ที่อยากจะเป็นผู้นำสายพันธุ์ใหม่เนี่ยหรือแม้กระทั่งผู้ที่อยากเลิกเป็นเจ้านาย และอยากกลายเป็นผู้นำที่แท้จริงเนี่ยสามารถไปคิดต่อยอดเพื่อประสบความสำเร็จได้นะคะ Key Message หลักๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 4 part ค่ะ part แรกนะคะเป็น part ที่เรียกว่า Realize ค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่ผู้นำต้องตระหนักนะคะ สิ่งที่ผู้นำยุคใหม่ต้องตระหนักเนี่ยก็คือความไม่แน่นอน แล้วก็มี 4 เรื่องสำคัญที่เราจะต้องรู้เท่าทันนะคะ นั่นก็คือโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างผันผวนและปั่นป่วน โลกกำลังเปลี่ยนแปลงรวดเร็วอย่างมีอัตราเร่ง การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันจะกระทบถึงคุณค่าในสังคมที่พลิกเปลี่ยนในระดับรากฐาน และสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนแปลงระดับ Mega Change ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะนำไปสู่การปะทะเพื่อหาสมดุลใหม่นะคะ ระเบียบโลกเก่าเนี่ยกำลังจะล่มสลาย ระเบียบโลกใหม่กำลังจะถูกก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาค่ะ Key Message ที่ 2 นะคะ Reset ก็คือสิ่งที่ผู้นำต้องทำกับตัวเอง จะมีอยู่ด้วยกัน 4 อย่าง นั่นก็คือตระหนักรู้ในตัวเอง รู้จักจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง โอบกอดการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง และมีวิสัยทัศน์ที่ดีค่ะ Part ที่ 3 ค่ะ Revive หมายถึงสิ่งที่ผู้นำต้องทำกับทีม ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 อย่างนะคะ ที่ผู้นำเนี่ยจะต้องมอบให้กับทีมงานของตัวเอง นั่นก็คือการสื่อสารเพื่อสร้างการมีส่วนร่วม การเข้าถึงจิตใจของผู้ตามรวมทั้งคนอื่นๆที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย 3. การมอบหมายอำนาจและการตัดสินใจ และสุดท้ายก็คือการสร้างพลังบวกและส่งพลังบวกให้กับทีมค่ะ มาดู part ที่ 4 part สุดท้ายนะคะ Reform ผู้นำจะต้องทำให้โลกดีขึ้น โดย 2 วิธีการที่ผู้นำจะทำให้โลกดีขึ้นได้ นั่นก็คือการคิดอะไรให้ไกลกว่าผลกำไร และ 2 การทำให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นแค่ภาพรวมใหญ่ๆค่ะ แต่ภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าแน่นขนาดไปด้วยรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายค่ะ แต่เราจะไม่รู้สึกเบื่อหรือรำคาญเลยแม้แต่น้อยนะคะ เพราะทุกรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมันมีความชัดเจนกระชับ ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยก็ถือได้ว่าไม่มีความคลุมเครือต่อความเข้าใจของเราเลยค่ะ เรียกได้ว่าเนื้อหาของเล่มนี้นะคะ ผ่านการย่อยกรองสังเคราะห์ เอาแต่วิตามินนะคะ ที่มันจะเสริมสร้างร่างกายและมันสมองมาให้ผู้อ่านล้วนๆเลยค่ะ จะค่อยๆละเลียดอ่านก็ได้นะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะเล่มนี้ถ้าละเลียดก็อาจจะเผลออ่านจบแบบไม่รู้ตัวได้ค่ะ